เรียนท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านอภิชาติจิรวุฒิประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูงกับผม นายอดิศักดิ์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมในนามของหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครพนม ขอต้อนรับท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านสู่จังหวัดนครพนม ซึ่งเป็นเมืองที่ ได้รับการคัดเลือกให้เป็นจังหวัดที่มีความสุขที่สุดในประเทศไทย ครับ
ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่ง
เนื่องจาก
ในนามคณะกรรมการจัดงานขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานศิลปกรรมนักเรียนภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ หกสิบสาม ณ ลานพนมนาคาแห่งนี้ ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ได้มอบหมายให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่งเขตสอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตยี่สิบสอง ศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดนครพนมจังหวัดมุกดาหารและโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดมุกดาหารร่วมเป็นเจ้าภาพจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ หกสิบสาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในชื่องานสุดยอดเด็กไทยคิดไกลคิดเยี่ยมเปี่ยมคุณธรรม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนได้แสดงศักยภาพที่เป็นเลิศในด้านวิชาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะการแสดงและทักษะด้านวิชาชีพตลอดจนการเผยแพร่ผลการของสถานศึกษาครูและผลการเรียนรู้ของนักเรียนให้ปรากฏแก่สาธารณชนโดยมีกิจกรรมสำคัญจำนวนสี่กิจกรรมหลักคือ หนึ่ง กิจกรรมประกวดและแข่งขันทักษะวิชาการ สอง กิจกรรมคัดเลือกรางวัลทรงคุณค่าของสพท สาม กิจกรรมนิทรรศการผลงานการจัดการศึกษาและ สี่ กิจกรรมท่องโลกคุณธรรมนำความรู้ นับได้ว่าเป็นงานที่มีความสำคัญต่อการจัดการศึกษาของเด็กไทยและประชาชนทั่วไปเป็นอย่างยิ่งซึ่งจะสะท้อนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนการสอนเป็นอย่างมากเป็นการสร้างโอกาสที่ดี ยิ่งให้แก่เด็กไทยทุกๆคนได้มี โอกาส
Of the opening ceremony to deliver his speech for the opening ceremony of the sixty-third Isan Excellence Fair twenty thirteen.
กราบเรียนท่านสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดนครพนม ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม จังหวัดมุกดาหาร ท่านประธานจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ หกสิบสาม ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ทุกเขตพื้นที่ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้บริหารสถานศึกษา คุณครู นักเรียน และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พระท่านจตุรนต์ฉายแสง ให้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ หกสิบสาม จังหวัดนครพนมมุกดาหารในวันนี้ งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนเป็นงานที่จัดมาอย่างยาวนาน ครั้งนี้เป็นครั้งที่ หกสิบสาม และครบรอบ หนึ่งร้อยเอ็ด ปี โดยใช้ชื่องานว่าสุดยอดเด็กไทย คิดไกล คิดเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม ซึ่งตรงกับเป้าหมายของการปฏิรูปการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ที่มุ่งเน้นให้คนไทยและการศึกษาไทย มีคุณภาพและได้มาตรฐานระดับสากล ใฝ่รู้ใฝ่ดี มีคุณธรรมพื้นฐาน มีจิตสำนึกและค่านิยมที่พึงประสงค์ และมีความคิดริเริ่ม ซึ่งทำให้เห็นภาพอย่างชัดเจนว่า หากทุกภาคส่วนจัดกิจกรรมให้เด็กได้แสดงออกอย่างเต็มที่ จะเป็นการเปิดพื้นที่ให้เด็กได้แสดงออก ซึ่งความสามารถในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทักษะทางวิชาการ วิชาชีพ ศิลปะ ดนตรี และการแสดง ล้วนแต่เป็นเวทีที่ต่อยอดความรู้ความสามารถ